ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม Peter_OG นะครับ วันนี้ <laughs> ผมก็จะมารีวิวอะไรวะ ตัวรับสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ก็ตัวนี้สามารถรับสัญญาณได้ทั้งหมด600 เมกะไบต์นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาลองเสียบคอมผมดูนะครับ ซึ่งผมเพิ่งสั่งมา <laughs> สดๆร้อนๆเลยครับเดี๋ยวผมแกะซองแป๊บ ช่างครับ แกะผมก็โอ้ดูดบุหรี่ แกะแป๊บนึงครับ ช่างผมมือไม่ว่างครับอ่ะแกะผมนะครับ ห้ามว่าไม่ห้ามว่าไม่
เป็นไฟมีน้ำ
ถอดดูก่อนครับถอดดูก่อนครับ
อุปกรณ์สั่งแก
เฮ้ยมันใช้ไขควงแทงเลยเหรอวะ นี่ครับ คือวิธีการแกะที่ถูกวิธีนะครับใช้ไขควงแทงเลยนะข้างในมีอะไรครับเดี๋ยวผมจะรีวิวของข้างใน
หาขอ
เฮ้ย
บอกหาขออันนี้
ไม่ครับที่ผมสั่งมาก็นี่ครับ ที่ผมสั่งมาก็นี่ครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันมีอย่างนี้วะ
คู่มือเลยว่ะ
โอเคครับเมื่อกี้ผมตัดออกไปแล้ว ก็ นี่ครับก็จะเป็นอะไรวะใบรับประกัน1 ปีนะครับ ก็ ตัวนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะตัวรับสัญญาณครับ อันจิ๊ดเดียวเนี่ย เห็นไหม เออเดี๋ยว <laughs> มึงพ่นควันใส่หน้า ก็ เดี๋ยวไปดูผมเสียบกันเลยนะครับ พูดมากละไป stop นี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาทดสอบการใช้งานเลยนะครับ ก็ แป๊บนึงนะ แกะแป๊บ นี่ใบรับประกัน1 ปีนะครับ แล้วก็มันก็ล่วงไปแล้ว เดี๋ยวผมจะได้เคลมแล้วเฮ้ย แล้วใครพ่นควันทางหลังวะ
โอ้ยเหี้ยให้มันยืนดู
ไม่ครับ คนแบบนี้ใช้ไม่ได้ครับ ดูบุหรี่พ่นใส่คนอื่นนะ แกะไหนวะ มีด โอ้โห แม่งมันมีมีด เดี๋ยวมาครับ
ใช้มือเลยคนจริงอ่ะ ตัดไปเลยเดี๋ยวได้ส่งเคมหรือเปล่า
ผมว่านะ ผมต้องหนีไปที่อันนี้ผมละ แป๊บนึงแป๊บนึง แกะแป๊บ เออ นี่ไง แม่งแถมแผ่นซีดีไปด้วยครับ <laughs> เออ มันเป็นแผ่นซีดีที่เอาไว้ลง driver นะครับ ไม่ใช่หนังโป๊เถื่อนนะครับ อันนี้เป็นแผ่นซีดีที่เอาไว้ลง driver ของไอเขาเรียกว่าไงนะ ตัวรับสัญญาณ Wi-Fi นะครับ แต่ว่าผมใช้ Windows 10 ไง มันไม่ต้องลงหรอก มันเสียบแล้วใช้ได้เลย เดี๋ยวผมจะลองเสียบดู เฮ้ย แมวอ้วก แมวอ้วก เฮ้ย แมวอ้วก แมวอ้วกเปล่าวะ นี่ครับ เดี๋ยวผม เอ้ยแพนกล้องลงมาครับ เดี๋ยวผมเสียบแป๊บ ซ้ายหรือขวา อุ้ย ฝุ่นเคอะเลยเฮียไม่กล้าเสียบอ่ะ นี่ครับ เสียบไป กึ๊บ เฮ้ย มันดังตุ๊ดแล้วครับ มันดังตุ๊ดแล้ว หน้าจอโคตรโสกังอ่ะ เออ ต้องซื้อเปลี่ยนละ ไปดึงต่อแบบ อินเทอร์เน็ต ไม่ใช่หน้าจอมันโสกลางแต้เหรอเว้ย คือแบบสภาพคือซื้อใหม่เตอะนะ เอาจริง แป๊บนึง เฮ้ย มันใจไหนวะ ชิบหายแล้วใจเป็นไอ้สัส แป๊บนึงนะครับ ผมกำลังเชื่อมต่อ Wi-Fi อยู่ เชี่ยมันเคยใจตัวรับสัญญาณวะ เกยใจก็แบบ สายแลนอะ คือแบบผมเคยใช้แต่สายแลนนะไม่เคยใช้แบบตัวรับสัญญาณ Wi-Fi นะ โอเคครับ กูใช้ไม่เป็นครับ ปิดคลิปไอ้เหี้ย